การครับปู
ค่ะปู
อ่าอ่าเจริญพรมันเป็นแบบนี้ วิธีหาเขาได้สองไว้แล้วนี่สองหลักหน่วยบางหัน
ครับ
หลักสิบมันเขาจะหาหลักสิบบัดนี้
อันนี้งวันที่แล้วเนาะปูเนาะ
อ่างวดที่แล้วเนี่ย
ครับผม
หกห้าแปดหกสี่สองตัวนี้คือเลขมาเด้ได้สองกับสามสองแล้วก็ต้องเป็นสาม
ครับ
คันบ่มีติดอยู่นี่บ่มาเลขมาสองเห็นบ่
ครับ
บ้านนี้ครับหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้า
ครับผม
เก้าต้องไปบวกสองกับโค้ดนี่คือหลักสิบ
อืม
ได้หนึ่งหนึ่งสองเป็นสามสามสองเป็นห้าห้าสองเป็นเจ็ดนี่คือหลักสิบ
ครับ
หลักหน่วย
ครับ
บ่ตัดได้ดิออกมาบ่ได้มักจังแม่นได้หนึ่งสองอ่ะ
มันออกเลขตัวคนบ่มักปู
โอ้ยจังไงเขาว่าเห็นปู่ทำอยู่หลักสิบ
ครับ
ปู่ไปตัดหนึ่งสอง
เออบ่มักเนาะเฮ็ดจังใดก็ได้ก็ตัดทีม้รอดแล้ว
โอ ย ว่าขึ้นว่ามันสิมาจังเบ็ดหนึ่งสองสองหนึ่งนั่นละเลขออกยากบ้านนี้ลักของมันนี่หนึ่งห้าห้าเขาเสียหาเลขมาหนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสอง
ครับ ครับผม
บวกได้หนึ่งกับสองนั่นมา
มาอีก
หนึ่งกับสองมาบน ที่ไปซื้อติดที่ยังกระซุ่มนั่นมาต้องซื้อติดหนึ่งกับสองก็เลยเด่นเห็นมั้ย
อ๋อ
ตัวเดียว
เด่นที่สองเนาะปูเนาะ
เด่นสองเจ็ดตัวเดียว บ้านนี้กำลังวันออกวันวันจันทร์วันหันกำลังวันสิบห้า
ครับ ครับ
ไม่มาด้วยกัน มาหนึ่งตัว ออกซะสิบสองบ้านนี้กำลังวันพุธสิบเจ็ด
อ๋อ
บ่ให้ซื้อก็ได้สิบเจ็ด
ครับ
ไปตัวหนึ่ง
คือหนึ่งกับเจ็ดมาตัวเดียว
ไปตัวเดียว
ครับเพราะกะจับมาใส่สองซะ
นี่เด้
โอ้ งามปู
บ่ให้ซื้อก็ได้สิบเจ็ดบาทนี้คาดออกมาแล้วบาทนี้ เลขนั่น มันเด่นตัวนี้เขาจะไปซื้อเฮ็ดอีหยังตัวนั้นแต่ว่าให้ FC ให้ FC นั่นบาทนี้หลักสิบมันได้บาทนี้
ครับผม
หลักสิบมันได้บาทนี้คันว่าตัดเด้ให้ FC เล่นไว้ว่าตัด แต่ว่ามันเด่นตัวเดียวหลักสิบมันมานี่เลขมันออกหนึ่งห้าห้า
ศูนย์
ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่งหนึ่งแล้วก็ต้องสองนี่คือเลขมากบน
ครับ
มานี่หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะหกต้องไปบวกสองกับโค้ดได้แปดแปดสองเป็นศูนย์
ครับ
ศูนย์สองเป็นสองสองสองเป็นสี่ นี่คือเลขมา
ลักเอ่อ
บ่ตัดได้นี่
ครับบอตัด ตัวที่ยังบอตัดมาปูเนาะ
หกแปดศูนย์สองสี่หลักสิบ
ครับผม
หลักหน่วยเจ็ดตัวเดียว
ยืนยั่งที่เจ็ดไว้เลย
เจ็ดตัวเดียวหลักหน่วยบ่ตัดได้นี่
ครับ
เต็มสูตร
อื
หลักสิบมีหกมีแปดมีศูนย์มีสองมีสี่
ม ครับ
บ่ตัด มานี่มาคัดไปคัดมาบ้านี่เลขเด่นหนึ่งกับสองต้องซื้อติดสองก็เลยเด่นให้ซุ้มนี่เป็นตัวกันว่าง่ายๆก็คือกัน
ครับ
อ๋อ
เด่นตัวเดียวนี่
เด่นสองเจ็ดตัวเดียว
ครับ
อ่าตัวเดียวลักร้อยห้า
อ
โอื
ม้ เอ่อปูถ้าวิ่งบนก็คือเจ็ด
วิ่งเจ็ด เจ็ดบน
ลองสอง
ถ้าถ้าจะให้วิ่งสองตัวพูดจะให้วิ่งสองตัว
ครับ
วิ่งเจ็ดกับสองคู่กันไปเลย
ครับผม
วิ่งเจ็ดกับสองนะคะบนเนาะ
วิ่งเจ็ดกับสองบน ลองสอง
ครับ
อ่า
วิ่งเจ็ด
เอามานี่
ลองสองเนาะ
หน่วย
วงกลมไว้เลยสองเจ็ดน่ะเด่นตัวเดียว
ค่ะ
เจ็ด
มันมาท่านผิดตรงนี้เลขเฮ็ดมามันมาท่านได้ผิดนี่นี่
ครับ
เลขมานั่นแหละมันเด่นคู่เดียวเท่านั้นน่ะช่วงนั้นเป็นตัวกันซื่อ
อืมเน้นๆเลยสองเจ็ดตัวเดียว
มันบ่ตัด เลขหลักสิบมันสิคู่หลักหน่วยมันสิขีด
หลักสิบ
ว่านี่
สิบสิบคู่
หลักสิบจะเป็นคู่
เออหลักหน่วยเป็นขีด
หลักหน่วยจะเป็นขี้
หลักหน่วยเป็นขี้
อ่า
อืม
มาหันหลักหน่วยคู่หลักสิบขีด
ครับ
ค่ะ
ไผจะไปว่ามันจะออกหนึ่งสองอย่างนี้เล่นใส่เจ็ดสองมันจะไปออก
แม่นกับปูเนาะเลขกันว่าเป็นตาออกก็ออก
<laughs> เล่นใส่เจ็ดสองข้างๆเนาะกับศูนย์สองแล้ววงกลมให้นะนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปสู่พิษแต้มเดียวล่างก็ให้ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์สองออกออมสิน
<laughs> เลขปูนั่นร้อยมั่งงวดก้อนปูก็ให้หกศูนย์ก็หกหนึ่งแมันบ่
ค่ะ
ตีคน
มันเตะก้น
บ้านนี้เจ็ดสองแล้วลองเจ็ดแล้ว
นี่มาเตะก้นนี่วะ
มันสิเตะก้นอีกว่าปู
ระวังเลยงวดก้อนกับแปดหนึ่งกับแปดศูนย์ก็ออกที่แปดเตะคน
ครับ
ค่ะก็เตะก้นอีก
อ่า
ว่านี่สิว่าเตะก้นอีกติดปู
บ้านนี้มาคาดออกบ้านนี้เลขดับสี่เจ็ดเจ็ดทีมันก็ไปแล้วสี่หนึ่งหนึ่งสี่ล่างก็ไปแล้วเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ไปแล้ว แต่ว่าให้กันไว้แต่ว่าเลขกัน มันสามารถออกได้อย่างเดียวกับดับยูเนี่ยเขาดับยู
ครับ
บ้านนี้เลขล่างมันมีคู่เดียวนี่สี่สามลอยมาไล่ลอยมาไล่มันลงสี่
รัฐบาลว่ามีเลขดับปะปู
ครับผม
ว่าหันลงศูนย์
มามาได้ลงซีเนาะปูเนาะ
ลอยมาไล่น่ะ
ร้อยมาลัยลงสี่อืม
ก็เลยมั่นใจตัวนี้
ล่าง
มันใจตคัก
ครับ
เลขมาหนึ่งกับสองสิไปซื้อติดสี่ก็ว่าได้ศูนย์ก็ว่าได้แปดก็ว่าได้ห้าก็ว่าได้หกก็ว่าได้หกเจ็ดก็ไปแล้วนี่สิบสามบวกเห็นไหมมันก็เลยเลขเด่นคู่เดียว
แม่นบ่ปู ค่ะ
คัน FC สิเล่นก็คือให้กันไว้ซื่อๆช่วงนี้กันไว้บ่ให้กลับ ให้เน้นตัวเดียวนี่
เน้นๆตัวเดียวสองเจ็ด
ครับ
อ่า เน้นเน้นสองเจ็ดบ่ต้องกลับเลยนะ
ค่ะ
บ่ต้องกลับอีก
เออสองหกกงกันเลยเห็นไหมนี่
ค่ะ
ปูกลับกลับไว้นะเปียงปูมันสิหงายหลังแหม
บ่บ่ให้กลับปานนั้นล่ะปู
บ่ให้กลับ
บ่เอา
ปู
บ่ให้กลับ
โอ้
มั่นใจ
ปานนั้นล่ะ
มั่นใจเลยบ่ให้กลับ
แล้ว
บ่ต้องกลับครับ
เออผู้มั่นใจว่าหันกับว่าสอง
ไม่ต้องกลับเด้อค่ะ FC
ว่าหันกับว่าสองหลักหน่วย
ปูให้ให้ให้ผมกลับในเปียง
ฮะ
ให้ผมกลับเนี่ย
กลับกลับออกกัน
อ่ะกันแล้วแต่นะปู
บ่คันบ่ให้กลับนี่ผมบ่ฮอดบ้านเมียสิดาแหม
เออของบ่แน่นอนเนาะ
เนี่ยโทษน้ำเลยแหละว่ากลับบ้าน
โอ้เด่นเจ็ดนะ
สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่ว่างัน
ค่ะ
สี่กับสี่สองกับสองบวกกันลังหน่วยบวกลังหน่วย มันดับสี่มันบ่มีมันเหลือสองมานี่สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สองบวกสองเป็นสี่ดับสี่มานี่
ครับ
มันดับสี่มันเหลือสองเนี่ยระวังตัวนี้จะเตะก้นเลขตัวก็ตัวให้ว่าหันแล้วมันบ่ออกอ่ะ
งวดที่แล้วเนาะปู
เออมันบ่ออก
งวดที่แล้วก็สองเจ็ด
เออเด่นเจ็ดสอง
อ๋อเด่นเจ็ดสอง
เออมันไปออกหนึ่งสองหนึ่งกับเจ็ดตัว
ครับ
อ่าหนึ่งแมน
เดียวกัน
แม่นอยู่ปู
ปูค่ะ
สิบแมันบอปู
ลอยมาไล่เนี่ยงวดก่อนมันก็ลงศูนย์เนาะมานี่ก็หนึ่งห้าห้าศูนย์หนึ่งสองล่างศูนย์หก
นี่แหละผมมักสูตรลอยมาไล่นี่แหละ
ลอยมาไล่งวดก่อนลงศูนย์เป็นหลักสิบสี่มานี่ขันมากมันก็มีแต่สี่สามตัวเดียวสี่หนึ่งมันดับแล้ว
ครับ
นี่ลอยมาไล่
อืมนี่คือสูตรร้อยมาลัย
อย่าว่างกัน
งวดก่อนมาลงศูนย์ก็ว่าศูนย์มา
ครับ
ใส่เท่านี้มาออกเล่นใส่ศูนย์เจ็ดตัวเดียว ออกศูนย์หกมาเนี่ย
อื มันสิศูนย์ศูนย์หกของปูงวดที่แล้วมันดับบ่ปู
บ่บ่ดับ
บ่ดับแมันบ่แต่ว่าบ่มัก
อืม มันบ่ดับเพราะว่าเลขมัน
ครับ
เด็กบ่มัก
บ่ได้ บ่ได้มักศูนย์หกมักศูนย์เจ็ดนะ
ครับ
อ๋อ
แล้วบัดนี้ปูงวดนี้หนึ่งดับสี่หนึ่งนี่ดับสี่ศูนย์ดับบ่ปู
อืม มันเอาหน่วยบวกหน่วยดับ มันหน่วยบวกหน่วยลักหน่วยบวกลักหน่วย มันดับ
ครับ อืมก็คือโอกาสที่จะเป็นสี่ศูนย์
ดับที่บน
บ่ล่างล่างไหมปู โอกาสที่จะเป็นสี่หนึ่งกับสี่ศูนย์นี่ยากแมันบ่ครับ
ยากเพราะว่าสี่หนึ่งเพราะมันดับเนี่ยมันบ่ได้เลย
เพราะฉะนั้น ครับ ครับมันติดตัวดับ
บัดนี้สี่หนึ่งกันนี้ได้ตรงกันเลยสี่หนึ่งตัวนี้ที่สามบวกกับสี่หนึ่งอีก
ครับ อืมกระดับ
ดับอีก
บ่แน่เด้ ตัวนี้อาจสิมาเพราะว่าเลขหยัง
เหลือที่สามตัวเดียว
แมน
อืม
เหรอ
ครับ
อืม
อ่า
เมื่อกี้นี่งวดเมื่อหัน
บ่มา
อ่าทำคลิปเลขระวังไว้ให้แล้ว
แมนเลขระวัง
อาจจะมาลอยหลังลบงวดนี้
แมน
แม่น
เราก็หูทุกคนน่าจะหูอยู่ว่ามันเป็นเลขอีหยังค่ะ
แมนแมนแมน
ที่สามนี่ย่านจะอั้นเท่านั้นล่ะ
เฝ้าซื้อไว้ไว้ไว้ปู
ต้องซื้อไว้ค่ะ
เพราะว่าเลขอันนี้มันเป็นเลขมงคลของ
แมนค่ะปู
พระราชินีบอก
ผม
ปูว่างไว้นี่งวดก้อนนั่นศูนย์หลักสิบมันไปออกศูนย์หกบัดนี้สี่นี่มันจะเป็นหลักสิบล่าง
ครับ ครับ
ปูว่างไว้งวดที่แล้วศูนย์หกศูนย์หลักสิบก็ออกล่างเด้อปูอ่า
เออ ออกล่างศูนย์หลักสิบบัดนี้สี่บัดนี้ลอยมาไล่นี่เด้
ครับ
ค่ะ ได้พอดีเลยตรง
ถ้ามันไปมันจะไปหลักสิบ
อ่า
ครับ สูตรร้อยมาลัยเนี่ยเป็นสูตรล่างโดยเฉพาะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ลอยลอยมาไล่มันเป็นสูตรล่าง
ครับ
จ้า
ค่ะ
เพราะว่า ถ้าดับบนจะลงล่าง
ครับ
สี่สองบวกสองเป็นสี่สี่ดับดับบน ถ้ามาคือลงล่าง
ครับผม ครับ อืมเอา
สี่เจ็ดก็บ่ได้ก็ได้ไปซื้อสี่เจ็ดก็บ่ได้ต้องซื้อสี่สามล่างตัวเดียว
ครับ ครับ
ค่ะ
โอ้ตัวเดียวอีดีเนาะ
โทเดียวโคโลอีหลี
ถ้าจะวิ่งวิ่งสี่ไปเลยนี่เห็นบ่สิบล่างสี่วิ่งล่างสี่
ครับ ครับ
บ่ต้องกลับพร้อม
ฮะบ่บ่ให้กลับ
บ่
บ่ให้กลับพร้อม
เออบ่ให้กลับปานนั้นล่ะมั่นใจปานนั้นล่ะ
ต้องกลับเอา
บ่ต้องกลับตรงๆเลยเนาะปูเนาะปูให้แบบบอกว่าต้องกลับ
ครับ อ่ะ
มันมันมีคนมาขายลอตเตอรี่ซื้อๆเนี่ยครับมีคนมาขายลอตเตอรี่เอาตัวเดียวนี่
เด้อค่ะ FC
ครับ
ค่ะ
เอาผมก็สิได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้ที่กันระบาดดิปู
อ่าสิได้กลับไว้ได้อมีเท่าใดฟาดให้เบิดเลยนะ
เดี๋ยวเฝ้ากันเด้อบัดนี้
คือมันใจมันใจละ
เฝ้าไปหาลอตเตอรี่กัน
สิว่าได้รักเขาอีพ่อขายอีกติ
อืม
เอาเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหน้าอยู่ตีปีมั้งหั่น
เฮ็ดตัวเนาะ
เอาเอาเคลียร์เนาะบัดนี้เนาะแนวทางก็ได้แล้วครับ
ค่ะ
ผมปูครับอันนี้ก็ขอบคุณปูหลายๆเด้อครับแบ่งปัน
อ่า
ค่ะ
แนวทางให้ FC ครับ
อ่าอ่าอ่า
ขอบคุณ
ผมครับ
ขอบคุณค่ะปู
ค่ะปูสาธุ
ขอบคุณครับ
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ